ท็อปสุดในรุ่นนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลนะครับกับ NAVARA นะครับ Black Edition ครับ สองจุดห้า อี แอล ครับ สี่ ประตูนะครับยกสูงครับเกียร์ออโต้นะครับกับราคาฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับดีไซน์ครับสวยสุดเท่นะครับมาพร้อมกับงานครับระบบความปลอดภัยครับกล้องมองนะครับสามร้อยสิบ องศานะครับเส้นสายงาน body ในคันนี้คันงานเดิมๆครับรถเป็นเจ้าของแค่มือเดียวมาพร้อมกับรายละเอียดของตัวกล้องมองหลังครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับรับชมคลิปนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกค้าทุกทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับกับทางช่องศูนย์รวมรถกระบะมือสองนะครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับ ที่ปรึกษาทางด้านการขายครับของทางบริษัทนะครับเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับช่องนี้นะครับจะเป็นช่องที่เป็นศูนย์รวมของตัวรถกระบะนะครับมือสองคัดเกรด A นะครับด้านหน้านะครับวันนี้เรามีรถกระบะนะครับแบรนด์รองนะครับ ฟังก์ชันจัดเต็มนะครับกับราคาผ่อนครับสบายๆครับผ่อนเพียงแค่ แปดพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะครับ กับ NAVARA นะครับ สองจุดห้า อี แอล นะครับ Black Edition ครับ สี่ ประตูนะครับ ยกสูงนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับงานสีขาวเดิมๆนะครับ ก่อนเริ่มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการติดตามนะครับ รับชมกับทางช่องศูนย์รวมรถกระบะนะครับ มือสองกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับกระจังด้านหน้านะครับ ออกแบบดีไซน์ให้ดูนะครับ ดุดันนะครับ สวยหรูนะครับ มาพร้อมกับงานกระจังด้านหน้า เป็นงานสีดำเงาครับ gloss black นะครับ พร้อมโลโก้ของตัวครับนิสสันนาวาร่าโครเมียมให้แล้ว ไฟด้านหน้าเป็นงานไฟโปรเจคเตอร์นะครับหลอดลูกแก้ว แอล อี ดี นะครับ มีงาน daytime ของตัว แอล อี ดี นะครับ บนงานโคมให้พร้อม มาพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยครับ เลขทะเบียนจะเลขทะเบียนของตัว ห้า ขอไข่นะครับรอเรือ เก้าห้าสามสาม นะครับของกรุงเทพมหานคร งานฝากระโปรงนะครับ ออกแบบดีไซน์ด้วยงานสติกเกอร์คาดมานะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Black Edition นะครับ บอดี้งานบางๆนะครับ เดิมๆนะครับ ได้เครื่องยนต์นะครับของตัวดีเซลขนาด สองจุดห้า นะครับ พร้อมกับขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ คิ้วโป่งซุ้มล้อนะครับ มีให้ทั้งทั้งสี่ล้อนะครับ ต่อมางานแม็กครับรุ่น Black Edition นะครับ ได้เป็นงานแม็กสีดำนะครับเงาๆนะครับ สิบแปด นิ้วเดิม จากโรงงานมัดมาพร้อมกับยางแลนโซ่นะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซีรีส์ยางหน้ากว้าง สองหกห้า ความหนา หกสิบ นะครับ เป็นรัศมีของตัวยาง อาร์ สิบแปด สภาพยางครับเดิมๆนะครับ ออกแบบดีไซน์มัดมาพร้อมกับยางที่เป็นคล้ายๆตัวออฟโรดนะครับ ในส่วนของโช้คด้านหน้าแห้งเดิมนะครับ โรงงานนะครับ ไม่มีรอยซึมรั่วนะครับ ซุ้มล้อพลาสติก สภาพเดิมสวยๆเลยคันนี้นะครับ รายละเอียดของตรงงานด้านข้างนะครับ Black Edition คาดด้วยงานสติกเกอร์นะครับของตัวด้านข้างมาแล้วครับกระจกมองข้างเป็นงานสีดำนะครับ ตัดด้วยงานสติกเกอร์คาดของตัวสีส้ม มีระบบของตัวนะครับ กล้องมองให้รอบคันแล้วครับ ทั้งซ้ายขวานะครับ ในส่วนของกระจกแท้เดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับระบบของตัว Smart Entry แผงประตูด้านหน้า กุญแจเป็นงานกุญแจ keyless ให้พร้อม ลูกค้าท่านเก่าครับ ติดตั้งในส่วนของตรงงานกันสาดมาให้พร้อมแล้วนะครับ รายละเอียดของตัวงานบันไดนะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งแล้วครับ คัดด้วยงานสติกเกอร์นะครับ สีส้มนะครับ สวยๆแล้วนะครับ ภายในให้ดูภายในครับ ภายในเป็นงานเบาะหนังนะครับ สีดำสภาพเดิมๆตึงๆนะครับ ตัดงานกราฟิกครับ สีส้ม นะครับ ตรงกลางให้พร้อม ภายในนะครับสะอาดสะอ้านเลยนะครับคันนี้นะครับ มาพร้อมกับอะไรของตัวออปชั่นข้างในนะครับ จัดเต็มกล้องมองมีให้นะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วกล้องมองหลังพร้อมลูกของตัว Air Auto นะครับ โครงสร้างงานเสา A นะครับ ให้ดูหัวน็อตนะครับ มาร์คสีแต้มสี นะครับ อยู่ครบนะครับ ด้านบนไม่มีรอยการขันของตัวงานชุดประแจนะครับตามจับบุคคลขึ้นฝั่งซ้ายนะครับ มีให้แผงประตูสภาพเดิมสวยนะครับ วัสดุ soft touch ที่เป็นงานหนังหุ้ม ตัดด้วยงานตะเข็บด้ายนะครับ สีส้มด้ามจับงานโครเมียม กระจกลดลงไฟฟ้านะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ มีให้แล้วนะครับ โครงสร้างของแผงประตูด้านหน้านะครับ สปอตเป็นอาร์คกลมเดิมนะครับ ลูกยางขอบประตูนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ งาน scuff plate นะครับ โครเมียมนะครับ มีให้ติดตั้งแล้วพร้อมนะครับ โครงสร้างของตัวงานนะครับ เสา B ฝั่งซ้ายนะครับ ให้ดูเรือนสันโคมหัวน็อตด้านบนด้านล่างนะครับ ไม่มีรอยการขันนะครับ หรือการถอดของตัวงานชุดประแจนะครับ งานสี body นะครับ ด้านข้างเป็นงานเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมทำการแกะให้ดูรอยสปอตเป็นอาร์ค รอยสปอตเป็นอาร์คสภาพเดิมนะครับ รถไม่มีการชนโครงสร้างนะครับพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก เพชรยนต์ของเรานะครับ เปิดมา ยี่สิบสี่ ปีนะครับ รถของเรานะครับ เป็นรถคัดเกรด A นะครับ warranty โครงสร้างนะครับ ถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำครับ ชนหนักกับสีนะครับ หรือกอไม้ครับ ทางเราครับ รับซื้อคืนครับเต็มจำนวนนะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับ สภาพบางๆ เดิมกระจกแท้เดิมนะครับ จากโรงงานนะครับกษัตริย์ติดตั้งให้แล้ว งานหลังคา มีงาน shark fin ให้พร้อม หลังคาตัดด้วยงานครับสติกเกอร์ครับ สีดำ พร้อมนะครับ ด้ามจับงานประตูเป็นงานสีดำนะครับ ภายใน ถือเอาขว้างเลยนะครับ เบาะหนังตึงๆนะครับ ตัดลายกราฟิกนะครับ สีส้ม นะครับ งานพลาสติกยังหุ้มอยู่ในส่วนตัวเบาะด้านหลัง safety belt นะครับ มีให้สองฝั่งแล้ว รุ่นตัว Black Edition นะครับเขาจะได้รายละเอียดของตรงงานแอร์คอนโซลด้านหลังนะครับ เป่านะครับ ให้คนบุคคลด้านหลังด้านหลังให้พร้อมด้ามจับงานบุคคลขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวบุคคลนั่งนะครับ โทษทีนะครับ ด้านหลังมีให้สองฝั่งนะครับปาจิโจ้ด้านหน้ามีให้สองฝั่งพร้อม โครงสร้างสภาพเดิมสวยนะครับ มาร์คสีนะครับ อยู่ครบ สภาพแผงประตูนะครับ สภาพเดิม งานหนังหุ้มด้านข้างนะครับ งาน body ให้ดูครับละเอียดนะครับ ผมมารีวิวให้ลูกค้าเหมือนลูกค้ามารับชมเองครับกับทางที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ งาน scuff plate มีให้แผงประตูทั้งสี่บานแล้วครับ งานเสาซีนะครับ body สวย เลยนะครับคันนี้นะครับ ผมทำการแกะให้ดูนะครับรอยสปอตเม็ดอาร์ค สภาพกลมนะครับ เดิมนะครับสปอตเม็ดอาร์คกลมเดิมนะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจครับหรือกำลังมองหากระบะนะครับสี่ประตูนะครับยกสูงเกียร์ออโต้นะครับกับราคาสุดประหยัดฟังก์ชันจัดเต็มคันนี้นะครับกับ NAVARA Black Edition ครับ สองจุดห้า อี แอล นะครับสี่ประตูนะครับยกสูงเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ แปดพันเจ็ดร้อย แปดพันเจ็ดร้อย นะครับสามารถโทรมาสอบถามครับรายละเอียดตัวรถครับหรือไฟแนนซ์ทางผมได้เลยนะครับเซลมิงที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม เบอร์โทรนี้ครับแอดไลน์หาผมได้เลยนะครับ ลูกค้าที่มีเครดิตคันนี้ครับฟรีดาวน์นะครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับถือว่าเป็นดอกเบี้ยครับของทางเกรดของตัว dealer ใหญ่นะครับเท่านั้นนะครับที่ได้อัตรา rate ของตัวดอกเบี้ยนี้นะครับ สี่ปีเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับเจ็ดปีนะครับแปดสิบสี่งวดนะครับเรามีบริการของการส่งเอกสารนะครับไฟแนนซ์ตามที่อยู่นะ ของลูกค้านะครับต่อมาครับแม็กด้านหลังสภาพแม็กเดิมนะครับด้านหน้าเป็นเบรกดิสด้านหลังเป็นงานเบรกดัมครับแม็กสิบแปดนิ้วยางครับเป็นยางปียี่สิบสามของแลนโซ่ทั้งสี่เส้นแล้วนะครับ สภาพของตัวแคสซีและโครงสร้างนะครับดูครับสภาพเดิม นะครับหัวน็อตเดิมนะครับบางโคลนอาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับรถคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บเลยของตรงงานล้างนะครับ refurb เก็บริ้วรอยนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับขนแมวให้รอบคันนะครับลูกค้าก่อนส่งมอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนนะครับสติ๊กเกอร์ด้านหลังนะครับ Black Edition มีให้อยู่ครบงานไฟท้ายสภาพเดิมสวยโลโก้นาวาร่านะครับ ของตัว อี แอล นะครับมีให้โลโก้นิสสันตัวท้ายนะครับกันชนท้ายสภาพเดิมนะครับสวยงานช่วงล่าง นะครับให้ดูนะครับงานช่วงล่างสภาพเดิมสวยนะครับล้ออะไหล่นะครับมีให้ครบนะครับแหนบเดิมนะครับให้ดูงานท้ายนะครับ งานท้ายนะครับมีกระบอกโช้คนะครับของตัวผ่อนแรงการเปิดท้ายให้พร้อม ฝั่งซ้ายหัวน็อตสวยนะครับฝั่งขวา นะครับให้ดูงานท้าย ไม่มีรอยนะครับของการชนโครงสร้างนะครับสภาพหัวน็อตเดิมสวยแม็กเลเนอร์นะครับถือว่าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่มีโรคของการบรรทุกของงานหนักๆนะครับแม็กเลเนอร์เดิมโรงงานนะครับมีตัวผ่อนแรงในการเปิดปิดท้ายนะครับพร้อมไฟเบรกตัวที่สามด้านหลังท้ายของตรงงานกระบะแล้วนะครับฝั่งขวาสภาพบอดี้เดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ คิ้วโปรซุ้มล้อมีให้แล้วสภาพแม็กเดิมยางปียี่สิบสามของตัวเลนโซ่นะครับ แคสซี่โครงสร้างสภาพเดิม นะครับสวยเลยนะครับแผงประตูบอดี้บางๆ นะครับเดิมๆนะครับ ภายในนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับแผงประตูมาร์คสีแต้มสีนะครับอยู่ครบ แผงประตูนะครับด้านหลังฝั่งขวา นะครับไม่มีริ้วรอยนะครับฉีกขาดหรือรอยย่นนะครับหรือรอยถลอกของตัวงานพลาสติกข้างบนนะครับ งานเสาซีนะครับบอดี้เดิม ผมแกะให้ดูเราสปอตเป็นอาร์คนะครับสปอตเป็นอาร์คแผงประตูนะครับสภาพเดิม สวยนะครับ ต่อมานะครับ คันนี้มีงานพรมให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งงานพรมเรียบร้อยนะครับด้านหน้าสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ให้ดูแม็กด้านหน้า ครับแม็กด้านหน้าสภาพเดิมไม่มีปีนฟุตบาท เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการใช้งานนะครับไม่มีปีนฟุตบาทเลยยางใช้งานได้ยาวๆนะครับโช้คเดิม นะครับจากโรงงานนะครับซุ้มล้อพลาสติกสภาพเดิมไม่มีรอยแตกนะครับ ในส่วนของตัวคันนี้ครับระบบความปลอดภัยนะครับมาพร้อมกล้องมองสามร้อยสิบองศานะครับให้แล้วนะครับ ภายในนะครับ แผงประตูนะครับด้านหน้าสภาพเดิม โครงสร้างหัวน็อตเดิมนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับหัวน็อตเดิมนะครับรอยโครงสร้าง สภาพสวยงานเสาบีสติ๊กเกอร์การตะลมยางนะครับมีให้อยู่ครบ รอยสปอตเป็นอาร์ค นะครับสปอตเป็นอาร์คผมอยากทำการแกะลูกยางยังเดือดๆอยู่นะครับวันนี้ครับสปอตเป็นอาร์คกลมเดิม นะครับ เบาะภายในคนขับเดิมๆเบาะปรับเป็นนวดนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพเดิมสวยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการให้ดูนะครับ อ่าเครื่องยนต์คันนี้กุญแจเป็น keyless พร้อม มีปุ่ม push start ให้พร้อมนะครับ อ่าสภาพเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับหน้าจอดิจิตอลนะครับฝั่งซ้ายวัดรอบฝั่งขวาเป็นความเร็วหน้าจอดิจิตอลตรงกลางเลขไมล์การใช้งานนะครับ เก้าหมื่น โล ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับคันนี้เฉลี่ยครับรถสิบปีใช้งานเพียงแค่ สองหมื่น กิโลต่อปีเท่านั้นนะครับหน้าจอบอก rate อัตราการเฉลี่ยมีให้พร้อม นะครับคอนโซลด้านหน้าแอร์คอนโซลเป็นวงแหวนตัดด้วยงานนะครับสีบรอนซ์นะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างนะครับไฟด้านหน้าเป็นงานไฟ manual อยู่นะครับคันนี้นะครับ ที่ว่าอ่ามีอะไรของตัวงานปรับแสงหน้าจอนะครับการใช้งานนะครับในกรณีที่เราขับขี่ครับแสงอาจจะซ้อนสายตาสามารถทำการปรับระดับของตัวแสงได้มีปุ่มของตัวที่ reset ไฟถังน้ำมันนะครับ ด้านข้างมีให้แล้วนะครับ พวงมาลัยนะครับปรับได้ขึ้นลงครับสองทิศทาง คอนโซลด้านหน้าสภาพเดิม สวยนะครับเป็นงานพลาสติกนะครับ คอนโซลตัดด้วยงานสีบรอนซ์นะครับหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ มีระบบของตัวกล้องมองหลังให้แล้วนะครับมีกล้องมองสามร้อยสิบองศา นะครับระบบความปลอดภัยถือว่าให้มาออปชั่นจัดเต็ม ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับพอร์ต power มีให้ ที่วางโทรศัพท์มีให้ที่วางของด้านล่าง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้พร้อมพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็นเจ็ด speed นะครับสามารถเล่นระบบของตัว manual ขึ้นลงนะครับได้ปกติเลย เบรกมือ manual นะครับตึงๆนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำวัสดุที่พักแขนเป็นงานหนังหุ้มนะครับข้างในก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ไว้ใช้งานให้อีกหนึ่งพอร์ตนะครับ ระบบแอร์แบ็กด้านหน้ามีให้พร้อมแล้วนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างมีให้รุ่นตัวท็อปกระจกตัดแสงเป็นงาน ออโต้ให้แล้วกล้องบันทึกด้านหน้ามีมาให้พร้อมแล้วนะครับที่ ใส่แว่นตาไฟเป็นงาน แอล อี ดี แล้วนะครับคอนโซลตรง ด้านหน้า แผงบังแดดนะครับระบบไฟเป็นออโต้ให้พร้อมบุคคลขับ ยังไม่มีให้นะครับพลาสติกยังหุ้มอยู่เดิมเลยนะครับคอนโซลสภาพเดิมสวยนะครับไฟคอนโซลตรงกลางนะครับมีให้นะครับเกียร์ลิ้นชักด้านข้างนะครับมีให้พร้อมเลยนะครับ คู่มือการใช้งาน คันนี้นะครับจะมีคู่มือของการบำรุงรักษานะครับ เข้านะครับเช็คศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวหัวญาติดูก่อนนะครับว่าเข้าศูนย์นะครับล่าสุด เมื่อไหร่นะครับคันนี้นะครับนี่มีการเข้าศูนย์เช็ค maintenance ทุกระยะนะครับ ตลอดให้อยู่แล้วนะครับ คู่มือการบำรุงรักษานะครับมีให้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับหรือกำลังมองหากระบะสี่ประตูนะครับยกสูงนะครับ กับราคาผ่อนครับสบายครับฟังก์ชันจัดเต็มคันนี้นะครับกับรากับราคาผ่อนเพียงแค่ แปดพันเจ็ดร้อย ครับกับราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น นะครับสามารถครับเข้ามาดูรถและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์นะครับกับทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งนะครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามครับเบอร์โทรนี้นะครับแอดไลน์นะครับหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพามาครับมาดูรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ของตัวด้านหน้านะครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลของตัว ดี ดี ที ไอ นะครับ วี จี เอส นะครับเทอร์โบนะครับมาพร้อมกับรายละเอียดของตัวขุมกำลังแรงม้านะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าเดี๋ยวขออนุญาตทำการครับเปิดให้ดูงานฝากระโปรงแบบเรียวๆเลยนะครับ งานเครื่องยนต์ สภาพเดิมเครื่องเดิมรอบเครื่องเดิมนิ่งปกตินะครับ เครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับหรือการดัดแปลงส่วนตัวงานเครื่องยนต์นะครับ ก่อนส่งมอบนะครับผมทำการล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับงานฝากระโปรง เดี๋ยวซักคนน็อตเดิมๆนะครับดูเจาะกลมเดิมๆสวยๆนะครับสติ๊กเกอร์ air condition มีให้สติ๊กเกอร์มอกด้านหน้านะครับดูรถดูง่ายเลยสติ๊กเกอร์ต้องอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับถ้าการชนโครงสร้างมานะครับสติ๊กเกอร์ตัวนี้ จะหามาแปะเองไม่ได้นะครับ งานฝั่งขวา หัวน็อตเดิมนะครับ แก้มงานฝั่งขวาสปอตเป็นอาร์คกลมเดิม นะครับคานด้านหน้าสภาพเดิมสวยเลยนะครับให้ดู detail ของตัวคานด้านหน้านะครับ คานสภาพเดิม แบตเตอรี่เดี๋ยวผมทำการเช็คค่า ซี ที เอ เบื้องต้นให้นะครับแบตเตอรี่เกินหนึ่งปีผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ระบบชุดเบรกนะครับ บี เอส นะครับ เอ บี เอส มีให้พร้อมนะครับโครงสร้างด้านในสภาพเดิมสวยนะครับ เรามี warranty ครับดูแลหลังขายครับหนึ่งเดือนนะครับสามสิบวันครับเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับระบบเกียร์นะครับถ้าลูกค้ามีปัญหาสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถกระบะสี่ประตูนะครับสุดประหยัดครับฟังก์ชันจัดเต็มคันนี้กับราคาผ่อนเพียงแค่ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับกับ NAVARA นะครับ Black Edition ครับ สองจุดห้า อี แอล สี่ประตูยกสูงเกียร์โต้ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลนะครับสามารถโทรมาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือพนักงานทางผมได้เลยเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม ครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับ เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารตามที่อยู่ของลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่สะดวกนะครับ แล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับ ก็จากกันนะครับฝากกดแชร์นะครับ subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับ การติดตามและรับชมกับทางช่องศูนย์รวมตัวรถกระบะมือสองกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับ วันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ